สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 10 นาฬิกาค่ะ กลุ่มกรุงเทพใต้นำร่องทำความสะอาดในเขตพื้นที่ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและทุกภาคส่วนช่วยกันรักษาความสะอาดให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่ นายวัลลภ สุวรรณดี ประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดโครงการรวมพลังสร้างกรุงเทพใต้ให้สะอาด เพื่อพัฒนาทำความสะอาดบริเวณถนนสุขุมวิทระยะทางกว่า 14 กิโลเมตร ให้มีความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงจำนวน 30 คัน รถบรรทุกน้ำ 30 คัน และเจ้าหน้าที่กวาดถนน 1,000 คน ทำความสะอาดทางเท้า ป้ายสาธารณะ ตู้โทรศัพท์ และตัดแต่งกิ่งไม้ โดยได้รับความร่วมมือจากทหาร ผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่ร่วมกันทำความสะอาดด้วย นายวัลลภกล่าวว่าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร นอกจากจะดูแลปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว การทำความสะอาดยังเป็นหน้าที่สำคัญ เพื่อทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่ พร้อมเป็นการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาความสะอาด โดยในครั้งนี้กลุ่มกรุงเทพใต้เป็นกลุ่มเขตนำร่องในการทำความสะอาด โดยกรุงเทพมหานครจะดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเขต ส่วนที่จังหวัดเชียงรายยังคงมีหมอกควันปกคลุมหนาแน่น ส่งผลให้ขณะนี้มีผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจเข้ารับการรักษาเพิ่มมากขึ้นค่ะ กรมควบคุมมลพิษรายงานสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงรายว่า ในพื้นที่อำเภอเมืองมีค่าของฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงเกินค่ามาตรฐาน วัดได้ 164 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนอย่างต่อเนื่อง นายแพทย์ยอดชายปลอดอ่อน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เปิดเผยว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากค่าฝุ่นละอองในอากาศสูงเกินมาตรฐาน พบว่ามีผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจและโรคหลอดลมหัวใจเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว โดยโรคระบบทางเดินหายใจจากเดิมมีผู้ป่วยขอเข้ารับบริการวันละ 100 คน เพิ่มเป็น 220 คน ส่วนผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มจากที่มีผู้ป่วยขอเข้ารับบริการ 50 คน เพิ่มเป็น 100 คน ทั้งนี้คาดว่าสถานการณ์หมอกควันในอากาศยังรุนแรงและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงขอเตือนประชาชน หากต้องออกไปในที่โล่งแจ้งควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กเข้าสู่ร่างกาย ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์พุ่งตกเหวที่บราซิล มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 32 คน มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 32 คน และบาดเจ็บอีก 11 คน จากอุบัติเหตุรถบัสนักท่องเที่ยวเสียหลักพุ่งตกหุบเขาลึกทางภาคใต้ของบราซิลเมื่อวานนี้ โดยอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงทางโค้งบนทางหลวงใกล้กับเมืองกัมโปอเลเกร ในรัฐซานตากาตารีนา ภายหลังจากได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยรุดมาช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามบริเวณดังกล่าวเป็นหุบเขาลึกทำให้เข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ลำบาก และสามารถนำร่างผู้บาดเจ็บออกจากซากรถที่พังยับเยินได้แล้ว 11 คน สำนักข่าวท้องถิ่นอ้างแหล่งข่าวจากตำรวจระบุว่าในจำนวนผู้บาดเจ็บเหล่านี้เป็นเด็กเล็ก2คนมีอายุ3ขวบและ6ขวบโดยทั้งสองได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะและขณะนี้อาการยังน่าเป็นห่วง พบกับข่าวได้อีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน เชิญผู้สนใจร่วมชมงานหัตถกรรมร่วมสมัยองค์ความรู้งานหัตถศิลป์กันอีกครั้ง ในงานเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติครั้งที่ 4 19-22 มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
การที่คิดจะทำคำที่คิดจะพูด เรื่องที่คิดว่าจะคิดเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งตนทั้งผู้อื่น เป็นอกุศล ให้เกิดโทษ